ความลับของความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ อันดับแรกเลย คุณจะต้องรู้ว่าคุณคือหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน คุณจงทำในสิ่งที่คุณเป็นให้เป็นไปตามธรรมชาติ สู่ความสำเร็จ คุณไม่ต้องลอกเลียนแบบใคร คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร บางสิ่งบางอย่าง เราเองอาจจะโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่เราไม่เคยคิดว่าเราเด่นหรือเราเหนือคนอื่น เรามัวแต่มองคนที่เหนือกว่าเรา แล้วเราพยายามที่จะลอกเลียนเขา มันจึงทำให้เราเองนะครับ เกิดความรู้สึกไม่มีพลังที่ดี เราลองดูคนที่ต่ำกว่าเราสิครับว่า เขาทำไมไม่เหมือนเรา และเรามีอะไรที่แตกต่างในทางดีกว่าเขา ถ้าเรามองตรงนั้นนะครับ มันจะทำให้เราเองเกิดความฮึกเหิม เกิดกำลังใจ และเกิดวิธีการที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลา 2. จงทำในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอดิเรก หรืองานที่เข้ามาอย่างฉุกเฉิน เฉพาะกิจก็ตาม ต้องทำให้มันออกมาอย่างดีที่สุด จึงจะภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง 3. จงอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นทรัพย์สิน เป็นคนงาน เป็นสุขภาพ คุณจะต้องทุ่มเทอยู่กับมัน คุณจะต้องอย่าแยกความคิดกับการกระทำออกจากกัน ถ้าเกิดคุณแยกความคิดกับการกระทำออกจากกัน คุณจะทำอะไร งานมันก็ออกมาได้ไม่ดี คุณจะไปติดต่อสื่อสารกับใคร การสื่อสารก็ไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะไม่ได้ใจเขาเลย คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณนะอย่าง100%คุณจะต้องจดจ่อมุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นคุณอยู่ข้างหน้าเท่านั้น แล้วคนรอบข้างเขาเองก็จะโฟกัสในตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วสิ่งนี้ครับมันคือความลับสู่ความสำเร็จที่หลาย ๆ คนเขาทำกันจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ